แกงป่าผักบุ้งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกกวางชอบมากๆ ตำบลหัวเขาถึงขั้นมีการแข่งขันแกงป่าผักบุ้งกันเลยนะคะจำได้ว่าตอนเด็กๆเมนูนี้จะเกิดขึ้นประจำกลางทุ่งค่ะ เวลาเขาไปหาปูหาปลาแล้วก็พักกลางทุ่งนา ก็มักจะทำเมนูนี้แหละค่ะ และเสบียงที่ขาดไม่ได้เวลาไปทุ่งนานะคะ พริกเผาน้ำปลาและชูรส เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงเขาก็บรรเลงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยหิน3ก้อนละลายพริกเผากับน้ำ จากนั้นก็นำปลาซิวหรือปูที่หามาได้ ใส่ลงไปในกระทะ ส่วนผักบุ้งและกะเพราก็หาเก็บได้ตามทุ่งนานี่แหละค่ะ ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งนากะเพราก็เป็นกะเพราปรุงรสด้วยน้ำปลาและชูรส
ป่า
รอปลากับปูสุก ผักบุ้งสลดก็สามารถนำมากินได้แล้วค่ะ ลูกกวางบรรยายตามภาพที่ลูกกวางได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ การกินข้าวล้อมวงกลางทุ่งนาอร่อยมากๆค่ะ ส่วนน้ำดื่มแทบจะไม่ต้องเตรียมนะคะ เพราะว่าใกล้ๆห้างของพ่อคุณแดงและแม่คุณเทา มีน้ำซับค่ะ ชาวบ้านมักจะเรียกบ่อนี้ว่าบ่ออ่างหิน ถ้าหิวน้ำก็นำแกลลอนไปตักน้ำที่นี่มากินเลยนะคะ กินดีและอร่อยด้วยค่ะ บ่อไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เสมือนกับน้ำแร่ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ พอยุคสมัยเปลี่ยนไปน้ำนี้ก็แห้งไปโดยอัตโนมัติค่ะ วันนี้ลูกกวางไม่ได้ใส่ปลานะคะ ใส่หมู3ชั้นแทนค่ะทุกคนเมื่อวานได้ผักบุ้งนามา4กรัม แบ่งผัดไปให้เอวากับคุณพ่อ2กรัม อีก2กรัมก็แกงป่าค่ะ เมื่อเช้าไปร้านค้าได้สายบัวมาพอดีค่ะ ก็เลยนำมาใส่ด้วย เมนูนี้ไม่ยากค่ะ สามารถลองทำกันได้นะคะ พริกเผาละลายน้ำ เมื่อน้ำเริ่มเดือดก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ชูรส หรือรสดีอะไรก็แล้วแต่ ให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม ใส่ผักบุ้งลงไป เมื่อผักบุ้งพอสุกแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ความป่าของเมนูนี้ก็คือกะเพรานี่แหละค่ะ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆต้องเป็นเมนูนี้แหละค่ะ เพิ่มความร้อนความอุ่นให้แก่ร่างกาย